ค่ะวันนี้ค่ะก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมเปิดไฟที่เดอะสตรีทรัชดาค่ะ แล้วก็หนูเกิดปีมะโรงด้วย แล้ววันนี้ก็ปีหน้าเป็นปีมังกรค่ะ ก็เป็นเหมือนแบบการเริ่มต้นปีที่ดีค่ะ
ครับ ปกติแล้วการออกงานอย่างนี้คือเราเราต้องมาร้องเพลงบ้างไหม
ไม่เลย อันนี้จริงๆแอบเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงในงานอีเวนต์นะคะ ใช่แล้วก็วันนี้ร้องสดด้วย ไม่แน่ใจว่าว่าดีไหม <laughs> ดีไหมน
จ้
ดีดี
ะ
า
ค่ะดีค่ะ
ครับบทของแม่หญิงแพรจีนนี่ต่างกับลักษณะนิสัยของเรายังไงปรับปรับตัวยากไหมกับละครพรหมลิขิตครับ
ต่างมากเลยค่ะ ส่วนตัวแล้วจริงๆเป็นคนห้าวๆค่ะ ตัวหนูเป็นคนแบบ ห้าวๆลุยๆแม่หญิงแพรจีนเขาก็จะเป็นเด็กในยุคสมัยก่อนอยุธยาค่ะ เขาก็จะมีจริตจะก้าน มีความเป็นเด็กสมัยนั้นค่ะ ก็จังหวะการพูดอะไรหลายๆอย่างก็ต้องปรับเยอะเหมือนกันค่ะ
พูดถึงงานพรหมลิขิตที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้าง
feedback ดีไหม
งานเปิดประตูใช่ไหม
ที่ที่ fan meet
อ่า
แฟนอ่าอ่าที่เราเราขึ้นไปขึ้นไปร่วมร่วมเรื่องเล่นด้วย
ค่ะ feedback ดีมากๆเลยค่ะ ก็ได้มีโอกาสอ่าร้องเพลงแล้วก็เต้นด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมี rerun ทางช่องสามด้วยตาอารบกวนตามดูได้ค่ะ ใครที่ไม่ได้ไปในวันนี้พลาดค่ะ
เมื่อไหร่
อื
รู้ไหมเอ่ย
ม
ไว้ก่อน
rerun เหมือนจะเป็นวันที่ สิบแปดค่ะ สิบแปดวันจันทร์นี้ค่ะ สิบแปดธันวาค่ะ
ช่องสาม
ช่องสามค่ะ
โอเค
ฝากด้วยค่ะ
แล้วตอนนี้มันมีกิจกรรมแจกปฏิทินใช่ไหมฮะไปเป็นยังไงบ้างครับแฟน
ที่ที่ไปที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมาค่ะใช่
แฟนๆให้การตอบรับดีมากๆเลยค่ะหนูได้ไปที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่ ค่ะ เป็นเป็นแบบถิ่น feel feel แบบชานเมืองใช่ไหมคะเรียกว่าชานเมืองนิดนึงค่ะ แล้วแบบแฟนๆคือทั่วบิ๊กซีมาแบบมารอดูมารอเจอพวกเราค่ะ ก็รู้สึกแบบได้รับกำลังใจได้รับพลังจากทุกคนค่ะ
ๆแล้วพวกแฟนๆที่ไม่ได้ไปวันนั้นแล้วจะทำยังไงกับ ปฏิทินช่องสามที่อยากได้กันมากมาย
ถ้าอยากได้ต้องดาวน์โหลดค่ะ มีดาวน์โหลดในแอปของ ซี เอช สาม ค่ะ
ครับ
แล้วเรามีผลงาน จะมีผลงานอะไรอีกหรือเปล่าคะอัปเดตผลงานหน่อย
ค่ะ ตอนนี้ก็เนี่ยแหละค่ะ มีพรหมลิขิต ใช่ค่ะ ก็กำลังจะจบแล้วเหลืออีกตอนนึงค่ะ แล้วปีหน้านะคะ ก็มีละครเรื่องรักท่วมทุ่ง อุบัติรักเกาะสวรรค์ค่ะ แล้วก็กำลังถ่ายทำเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ชื่อยาวนิดนึงค่ะ
ปีใหม่นี้มี plan ที่จะไปแบบ ท่องเที่ยวหรือว่าทำอะไรกับยังไงกับแฟนๆหรือครอบครัวไหมครับปีใหม่
จริงๆก็แอบอยากพาคุณแม่ไปเที่ยวค่ะ คุณแม่แบบอยากเจอหิมะ ค่ะ แต่ว่ากำลังดูอยู่ค่ะว่าสรุปแล้วคิวต่างๆนานาจะลงตัวไหมค่ะ
เราคิดยังว่าเราจะไปที่ไหน
จริงๆ อยากไปสวิตเซอร์แลนด์ ใช่ แต่ว่าอาจจะต้องแบบเตรียมการนิดนึงค่ะ ใช่ ต้องต้องรอดูว่าคิวกองละครความพร้อมอะไรด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะแบบบางทีก็อาจจะพาไปที่ใกล้ๆก่อนเดี๋ยวลองดูจังหวะอีกที
ครับมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการรับปริญญาที่ใกล้ๆจะได้รับเร็วๆนี้แล้วครับฝากแฟนๆหน่อยฮะ
ก็จะจบ ใช่ไหมคะ เอออ่ะ
ค่ะก็ก็ฝากด้วยค่ะน้ำฟ้าเรียนจบแล้วค่ะ
อ่า
ใช่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยค่ะ ก็น่าจะรับประมาณปีหน้าค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้วันที่แน่นอน ถ้ารู้แล้วจะแจ้งใน ไอ จี ก็ติดตามกันได้ค่ะ ใน ไอ จี แฟนเพจของแฟนคลับก็ได้ค่ะ ปิ้งย่าง underscore น้ำฟ้า
ก็ใกล้ปีใหม่แล้วอวยพรปีใหม่
อวยพรปีใหม่หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในปีใหม่ปีนี้นะคะ ปีมังกรค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอินเสิร์ตนิดนึง
ขอบคุณค่ะ